เหมือนผู้ใหญ่รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี
รักลูกศิษย์ให้
ตา ให้ตังค์ท่านอาจารย์ละท่านรับเสร็จให้ตังค์อาจารย์ละ เจอใครก็แจกนะอ่ะทีนี้เมื่อกี้นับถนนคร่าวๆแล้วเห็นไหมคือถ้าเราเข้าใจ concept ที่เมื่อกี้ที่พี่เราอธิบายถนนหนึ่งเส้นคือเส้นทางที่นำพลัง นึกออกไหมหนึ่งเส้นนะสมมติเราว่าพลังมันวิ่งมาจากเส้นนี้100มาจากเส้นนี้100รวมกันมาหลายๆเส้น มันก็จะมีพลังที่มารวมกันเยอะ ตัวอย่างที่เห็นเนี่ยง่ายที่สุดคือบริเวณที่เป็น5แยก ตั้งแต่4แยกมากกว่า4แยกขึ้นไป เป็น5แยก ทั้งหลายนี่ที่เรารู้จัก5แยกปากเกร็ด5แยกลาดพร้าววงเวียนโอเดียนอะไรวงทุกอย่างพวกนั้นอ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะที่ถนนเนี่ยวิ่งเข้ามารวมกัน นึกออกไหมแต่ละเส้นก็นำพลังมาแล้วก็มารวมกันที่ศูนย์กลาง พลังมันก็จะวิ่งเข้ามา ตรงนั้นน่ะถ้าเป็นภาษาฮวงจุ้ยเขาจะเรียกว่าปากน้ำหรือว่าเรียกว่าสุยโค น้ำมันจะวิ่งมารวมกัน ถ้ามันเป็นลำคลองเป็นแม่น้ำสมัยก่อน บริเวณที่น้ำรวมกันเนี่ยมันก็จะมีพลังเยอะ มันมีความอุดมสมบูรณ์ เช่นอะไร ปากน้ำโพที่นครสวรรค์ นึกออกไหม มีใช่ไหมสี่สายมารวมกัน ที่นครสวรรค์รวมมาแล้วก็จะกลายเป็นพลังเส้นใหญ่กลายเป็นเจ้าพระยา ใช่ไหมแต่ละมาจากปิงวังยมน่านก็ค่อยๆมาเล็กๆก็รวมกันมันก็คือการโฟลว์ของพลังนั่นแหละ จากภูเขามาเส้นหนึ่งจากภูเขามาอีกเส้นหนึ่ง แต่ละภูเขามันก็มีพลังรูปลักษณ์ไม่เหมือนกัน เหมือนอย่างบ้านภูเขาอย่างเงี้ยไอ้ภูเขาฮกหรือว่าภูเขาเจ้าสัวเนี่ย มันก็จะมีลำธารของมันลงมา มันจะมาผ่านหน้าบ้าน นะผ่านตรงชิงช้าสวรรค์ ผ่านอ้อมไป ศาลาเหมือนช่างไปข้างกงเคเคออกไปนู่นเลยมาบ้าน1689อ้อมข้างหลังไปออกปีกจักรจันทร์ อันนี้มันก็นำพลัง ตามรูปแบบของภูเขาฮกโชคลาภ เจ้าสัวความมั่งคั่งข้างหลังก็มีน้ำข้างหลังมา ไหลมาเป็นคลองมวกเหล็ก สองสายนี่มันก็มันบรรจบกันตรงปีกจักรจันทร์ อันนี้ก็มาไหลมาก็ลงทางนี้ซึ่งจริงๆมันมีทางลงอื่นนะ แต่ว่าเราก็เอาโฟลว์ที่มันผ่านบ้านเราแล้วกันก็ดูเป็นตัวอย่าง เพราะเวลาพลังที่มันมารวมกันมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้ มีพลังเยอะ นะ ทีนี้มีพลังเยอะ ถ้าเป็นห้าแยกปกติ หรือว่าเป็นที่เราเห็นกันในเมืองเนี่ย พอพลังมันวิ่งมาปะทะกันมันก็จะเกิดความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นบริเวณพวกนั้นน่ะมันเหมาะกับเป็นทำเลค้าขาย มันไม่เหมาะกับการอยู่อาศัย นึกออกไหมถ้าเทียบกันสมัยโบราณถ้ามันเป็นชุมนุมปากน้ำนั้นหมายถึงว่ามีเรือล่องมาจากทุกทิศทุกทางมารวมกันแล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน อาจจะมีเมืองท่าเล็กๆเป็นที่ขนถ่ายแลกเปลี่ยนสินค้า อันนั้นคือจุดพัก ตัวนั้นมันก็จะคึกคักเป็นพิเศษมีความเป็นหยางสูง อันนี้คือที่มาของพลังที่รวมกัน นะทีนี้ไอ้พลัง8สายแล้วมันมารวมเป็นเส้นหนึ่งแล้วมันมีเส้นตรงที่มันพุ่งเข้ามาเนี่ย พุ่งเข้ามาที่ที่เนี่ย นะแต่นั่นก็คือพลังจากทั้งหมด ย่อยๆรวมกันมาแล้วก็กลายเป็นเส้นเดียวแล้วก็มา ทีนี้ถ้าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่ราบ มันไม่ใช่เป็นเนินแบบนี้ มันเป็นที่ราบไปเลยพลังที่ถนนที่วิ่งมาแทงอันนั้นจะเป็นอัปมงคล เพราะว่าความแรงของมันมีมากเกินไป มันก็จะทะลุมาเลยมาถึงนี่เลย สมมุตินะ ตอนนี้ตรงนี้เป็นที่ราบหมดเลยแต่ว่ามันก็ยังดีว่าถ้ามันเป็นที่ราบ แต่มันใหญ่ขนาดนี้มันก็ไม่ค่อยเสียหายอะไรแต่ถ้าเป็นบ้านเราแล้วมันอยู่ชิดเลยสมมติเกิดเราไปทำบ้านแล้วมันมีรั้วชิดเลยอย่างนี้พลังมันก็มากระแทก อย่างนี้ที่เขาเรียกว่าสามแพร่งหรือว่าทางพิฆาต มันก็ไม่ดี ถ้าจะให้ดีก็ต้องถอยหลังมานะทีนี้ที่นี่เป็นเนินพอพลังมาปุ๊บมันก็ค่อยๆขึ้นมาเนิน นะโดยธรรมชาติเหมือนกันพลังจากเนินมันก็จะไหลลงไปที่ต่ำ นึกออกไหมสมมติเราเทน้ำบนเนินมันก็จะไหลลงมาทั่วเลยทุกด้าน ใช่ไหมทีนี้ มันไม่ไหลย้อนไปทางนู้นเพราะว่ามันมีถนนเส้นนี้วิ่งโอบ เหมือนเข็มขัดล็อกมันไว้ มันก็จะมีกระแสของพลังโฟลว์อ้อมไว้อย่างนี้ ฉะนั้นพอพลังที่มันล้นจากข้างบนไหลลงไปปุ๊บมันก็จะปะทะกับโค้งโอบ มันก็จะถูกกักไว้พลังมันก็จะไม่ไหลออก พลังมันจะไหลเทกลับเข้ามาที่เนินที่บ้านนี้ เนี่ยถ้าเรายืนวัดตำแหน่งนี้มองตรงไปที่ ให้คอเป็ดนั่นนะ มันก็จะเป็น135เพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยเวลาเขาวัดแนวเขาก็ดูแนวพลังที่มันวิ่งมาเส้นทางที่พลังวิ่งเนี่ย เป็น315เป็น135เพราะฉะนั้นไอ้เส้นนี้อาจารย์เขาก็รักษาไว้เขาเรียกว่าฟ้าดินบรรจบ เขาก็เลยมาทำประตู5พญามังกรรับเป็นหลังบ้าน ให้พื้นที่นี้ เนี่ยหรอไหม ถ้า นับพื้นที่แพะหยาง ไอ้ประตูนี้คือหลังบ้าน แต่ถ้านับพื้นที่ข้างในนี้ ไอ้นี้คือ หน้าบ้านคือทางเข้าของพลัง นะนั้นพลังที่มันผ่านประตูนี้เข้าไปมันเป็นแนวฟ้าดินบรรจบ พลังที่ผ่านประตูนู้นมา มันเป็น13องศา นะอันนั้นคือความมั่งคั่งอันนั้นคือเงินอันนี้คืออำนาจบารมี แล้วก็มารวมกันบริเวณนี้ แล้วเข้าไปที่ล็อบบี้ อันนี้ ใครมา วันเกิดอาจารย์ กางเต็นท์ที่นู่นเขาบอกร้อน ใช่ไหม อาจารย์จะปลูกหญ้าวันนี้ ในนี้ทั้งหมดเนี่ยให้กางเต็นท์อยู่ในนี้ จะได้ร่มๆอาจารย์บอก กางในนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวปลูกเนี่ยมีต้นไม้เยอะแยะแล้วมันอยู่กลางวันเนี่ยไม่ร้อน ไม่ร้อนมากเดี๋ยวเขาปูหญ้าให้เสร็จแล้วก็จะให้เตรียม ฮะ โอ้มีในปีจักจั่นกลางได้ไงปีจักจั่นมันไม่ร้อนเนี่ย ตรงนั้นที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ตรงที่รูปปั้นควายนั่นอีกที่หนึ่ง ตรงนั้นข้างนั้นจะมีน้ำผ่าน ตรงไหนที่มีต้นไม้เยอะๆอาจารย์จะเตรียมไว้ให้ พวกเราไม่ร้อนกลัวลูกศิษย์ร้อน ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เดี๋ยวต้องถามโปรเซสนะเราก็ไม่รู้อันนี้ก็บอกไว้ก่อนแล้วกันว่าอาจารย์เนี่ยเขาเป็นห่วงไม่ใช่อาจารย์เขาอยากจะจัดแล้วเขาจัดนะเขาจะจัดให้พวกเราทีนึงเขาก็เดินมาคิดแล้วคิดอีกดูในเมื่อเช้าที่ใครไปปีอาจารย์เนี่ยพี่หลอนเห็นไหมเขาต้นไม้มันลงเพิ่มอีกแต่ก็กลัวว่ามันร้อน ตรงไหนมันร้อนเขาก็ใส่ต้นไม้เข้าไปให้มันร่มๆนั่นแหละนะ แต่ว่าเวลาอาจารย์เลือกต้นไม้เนี่ยอย่างเงี้ยโซนเนี้ยอาจารย์เขาเลือกเป็นต้นสน เห็นไหม มันเข้ากับบรรยากาศนะ ช่วงนี้ปูหญ้าไปก่อนให้ลูกศิษย์กางเต็นท์ไปก่อน เดี๋ยวค่อยทำอะไรหลังวันเกิดค่อยว่ากัน นี่ก็เร่งทำไว้ให้ อ่ะทีนี้มาดูเราเข้าใจกันต่อทีนี้พอเนินเนี่ยพลังมันมาจากแปดทิศทางเนี่ยมันก็เป็นมงคลแล้วเพราะว่าพลังมันมาเยอะ ส่วนที่เขาเรียกว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่แพะหยางเนี่ยนะ มันก็เป็น อันนี้เขาเรียกชัยภูมิพิเศษ มันนอกเหนือจากพื้นที่ที่เมื่อกี้พี่รอนสอนพวกเราเรื่องของพลัง อันนี้มันเป็นอาถรรพ์เขาเรียกเป็นอาถรรพ์มันเป็นวิธีการหาภูเขา อีกแบบหนึ่งหรือหาพื้นที่พลังอีกแบบหนึ่ง นะโดยหนึ่งคืออาจจะดูปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นสองคือ ดู สภาพของพลังที่มันมีในพื้นที่ จะมีหลายๆ ครั้งที่ท่านอาจารย์สอนอย่างเช่น ที่ผืนแรกแถวเนี้ยที่อาจารย์ได้คืออยู่ตรงชานอิสระเนี่ยนะ ตรงนั้นเรียกว่าผ้าคีริ้วห่อทอง มันจะคล้ายๆพื้นที่ในปีกจักจั่น เอาเฉพาะในเกาะนะ คือเข้าไปปุ๊บมันจะมีต้นไม้เต็มเลยแต่ว่ามันจะสว่าง มันจะเป็นลานที่มีต้นไม้เยอะแต่ว่าลานนั้นจะสว่าง เรารู้สึกได้ด้วยเวลาเรามองไปเห็นเราจะรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนั้นมันสว่างเป็นพิเศษ มันจะเกิดขึ้นกรณีที่มันเป็นป่า มีต้นไม้เยอะๆมันจะมีลานที่มันสว่าง เหมือน นึกถึงเด็กๆดูการ์ตูนไอ้พวกซินเดอเรลล่าหรือสโนไวท์เราเข้าไปป่าแล้วมันจะมีลานอันนึงที่มันสว่างนะไอ้คล้ายๆแบบนั้นนะ ให้เราเห็นภาพเหมือนเด็กๆเนี้ยนะอันนั้นนะเขาเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทอง หรืออาจารย์เรียกว่าหมายขี้เลื้อน นะสร้างบ้านอะไรอยู่ก็ได้อยู่ได้ อันนี้เป็นลักษณะพื้นที่พิเศษ นะ พื้นที่พิเศษหลายแบบอย่างเช่นที่เป็นสุสาน ของประธานเหมาเจอตุงเนี่ยนะปู่เขาเนี่ยฝัง ในพื้นที่ที่มีวัวมันนอนหนึ่งตัว เขาเรียกที่โคนอน มันก็จะเป็นทุ่ง เป็นเนินเขาอย่างเงี้ย แล้ววัวมันก็กินหญ้าเสร็จมันสบายมันก็จะไปหาที่พักออกมาแล้วมันก็ สบายจนมันล้มตัวลงนอน ตรงนั้นมันก็เลยมีเพราะว่าบอกแล้วว่าสัตว์ตัวนี้มันมีสัญชาตญาณพิเศษ มันเป็นนัยยะแฝงที่บอกเราว่าพื้นที่นั้นมันมีพลังอะไร มันเป็นมงคลหรือเปล่าโดยปกติเนี่ย ในทางฮวงจุ้ยบางทีเขาจะใช้ถ้าเป็นอาถรรพ์นะถ้าเป็นอย่างเหมาซานอย่างเนี้ยอาจจะ ขุดหลุม เอาผ้าคลุมไว้ ทำพิธีตอนเช้ามาดูว่ามีอะไรอยู่ในหลุม บางทีมีปลามีกบมีอะไรเงี้ยเขาก็จะ ถ่ายไปตามที่เขาบอกหรือดูคุณภาพดินขุดออกมา1 ลูกบาศก์เมตร เสร็จปุ๊บเอาใส่กลับใหม่ๆดูว่ามันถมแล้วเต็มไหม ถ้ามันฟูมันล้นออกมาแสดงว่าเป็นมงคล อยู่ได้แต่ถ้ามันยุบลงไปแล้วมันไม่เต็ม อันนี้เป็นอัปมงคลไม่อยู่ อันนี้คือการทดสอบมีหลายลักษณะ นะหรือสัญลักษณ์บางที่ที่เวลาอาจารย์ไปตรวจแล้ว มันไม่ควรจะมี อย่างเช่นเราไปตรวจล่าสุดแถวตลาดไทย ที่เขาจะเอาทำตลาดหรือทำอะไรทุกอย่างไม่รู้ พอเราไปตรวจพื้นที่อย่างเงี้ยแล้ววันพันปีมันก็ไม่มีแต่เวลาอาจารย์ไปตรวจไม่มีปลาตายนอนตายอยู่ ไม่รู้มาจากไหนสงสัยมันกระโดดลงมาจากรถฆ่าตัวตาย เพิ่งตายใหม่ๆเลยไอ้เจ้าของมันก็งงว่าเอ๊ะน้ำก็ไม่มีปลามันมาจากไหนวะ อาจารย์ก็ไม่ให้จริงๆโดยชัยภูมิมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ว่ามันก็มี หรือเราเคยไปตรวจมหาลัยแถวแถวภาคตะวันออกเนี้ย พอขึ้นไปบน ห้องประชุม มองลงมาปุ๊บ มันจะมีดาดฟ้าใช่ไหมมีนกพิราบนอนตาย4 ตัวเงี้ย อาจารย์ก็บอกว่าไม่ดีละ ผลช่างเสียหาย ก็ไม่ให้อยู่ หรือว่าถ้าจะอยู่ก็ต้องแก้ไขแบบ วิธี กลับหน้าหลังอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็มีวิธีของเขาอันนี้คือสัญลักษณ์ หรืออย่างที่อย่างปีจักจั่นก็เป็นพื้นที่พิเศษอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน นะ ที่ บ้านวัว รังมังกร อันนั้นก็เป็นชัยภูมิพิเศษ คำว่ารังมังกรเนี่ยหรือว่า มังกรบินมาสิ้นสุดเนี่ยนะ ที่เขาเรียกว่าบ้านวัวมังกรบินนะ ถ้าเราไปดูที่รีสอร์ทถ้าใครมาพักเมื่อหลังมีเวลาก็ขึ้นไปบนหอเทียนฐานแล้วมอง ถ้าเรามองรอบรอบพื้นที่ <coughs> เราจะเห็นภูเขามันล้อมเป็นวงกลม นะแต่มันไม่ได้ล้อมสนิทแบบนี้นะมันจะเปิดช่องไว้นิดหนึ่ง ประมาณตัว C นึกออกไหม ไอช่องที่มันเปิดตรงตัว C นั่นน่ะมันอยู่ตรงบ้าน1689อยู่ตรงพื้นที่ที่เราไหว้ครู มันจะเป็นทางออกของพลัง ทีนี้พอมันมีภูเขาล้อมแล้วที่พี่เราอธิบาย concept ก็คือพลังมันไหลจากภูเขาลงมา ที่ต่ำมันก็ไหลมาจากทุกเขานั่นแหละแล้วลงมาขังอยู่ในแอ่งนี้ ถ้าแอ่งนี้มันปิดหมดเลยปิดสนิทเป็นวงกลมเลยไม่มีรู พลังมันก็จะถูกขังอยู่ข้างในนี้ นานๆปุ๊บพลังนี้จะกลายเป็นหยิน ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นบริเวณที่เป็นหุบเขาเป็นแอ่งกระทะเป็นก้นกระทะที่มีภูเขาล้อมหมดเลยอย่างนี้ใช้ไม่ได้ เก็ตไหมอย่างอ่างขางอย่างนี้อ่างขางเป็นหุบ มีภูเขาล้อมหมดเลยเป็นแอ่งเพราะฉะนั้นอากาศเสียเนี่ยมันจะอยู่บน ด้านบนมันถ่ายเทออกไปไม่ได้ มลภาวะมันก็จะอยู่ข้างบนมันจะต้องรอฝนตกมาเพื่อไล่ออก นะแต่ถ้าพื้นที่ที่เป็นมงคลเนี่ยมันจะต้องมีรูเปิดเพื่อให้พลังเนี่ยที่มันสะสมของเก่าเนี่ยมันออก พลังใหม่มันเติมเข้ามาปุ๊บพลังเก่ามันก็จะถูกดันออก ช่องที่เป็นช่องเปิด นะอันนี้คือลักษณะ ทีนี้ บ้านบัวเนี่ย เหมือนกับไอ้กระมังอันเนี้ย แล้วมีเนินสมมุติเรามีถ้วยใบหนึ่งคว่ำถ้วยไว้แล้วเราสร้างบ้านบนตูดถ้วย มันจะสร้างไม่ได้ ใช่ไหมถ้าตามหลักที่พี่หลอยอธิบายเพราะถ้าเราสร้างบ้านบนตูดถ้วยปุ๊บพลังมันจะไหลลง ต่อให้พลังมันเกิดขึ้นมาจากถ้วยมันก็จะไหลลงข้างนอกเราจะไม่มีพลังอยู่เพราะพลังมันเทออกหมดเลย แต่ถ้าไอ้ถ้วยใบเนี้ยมันถูกคว่ำอยู่ในกะละมัง พอมันพลังมันถูกเทออกมามากๆมันก็จะสะสมอยู่ในกะละมัง จนมันถึงระดับหนึ่งที่มันล้นเท่าตูดถ้วย บ้านนี้ก็จะอยู่ในแอ่งของพลัง เก็ตไหม นะคือถ้ามันอยู่เฉยๆลอยๆอย่างนี้มันไหลออกหมด มันเก็บพลังไม่อยู่ แต่ถ้ามันมีตัวล้อมขังให้พลังอยู่ในนี้ พอที่มันจะท่วม พอมันท่วมปุ๊บเท่ากับว่าเราอยู่ในแอ่ง ของพลังเลย งั้นพลังมันจะมากกว่าปกติ เนี่ยอาจารย์เลยเรียกเหมือนว่ารังมังกรมันเป็นที่อยู่ของผู้ยิ่งใหญ่ นะเราเจอพื้นที่แบบนี้ตอนที่อาจารย์พาพี่ไปที่ กุฏิพระพุทธเจ้าคันธกุฎีกุฏิหอมที่อินเดียที่ราชคฤห์ ก็กุฏิพระพุทธเจ้าก็จะอยู่บนยอดเขา แล้วมีสัตตบรรพตล้อม5ลูก นะอย่างนี้ลักษณะพื้นที่แบบนี้ เนี่ยเวลาอาจารย์เขาอยากรู้เรื่องเขาก็จะตามไปเช็คไป survey ทั้งหมดเลย สุสานจินซีไปดูหมดเลย อย่างสุสานจินซีอย่างเงี้ยลานหมิงถางของสุสานเนี่ย ใหญ่เป็นมณฑลเลยมองไปเนี่ยสุดลูกตาเนี่ยมีแนวภูเขา ซ้อนอยู่บังแล้วกว้างมากลานหมิงถางใหญ่มาก เนี่ยอาจารย์เห็นปุ๊บอาจารย์ก็วิเคราะห์ตามวิชาคือเป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่ใหญ่ได้แค่หนึ่งชั่วอายุคน เพราะว่าภูเขาด้านหลังมันเล็ก เขาสร้างอยู่บนเนิน เขาลูกหลังมันไม่มี เขาข้างหน้าคือสีอานทั้งหมด เป็นหมิงถาง หรือว่าไปดูภูเขารูปนมของบูเช็คเทียนอย่างเงี้ย มันก็เป็นรูปนมจริงๆสมัยก่อนสมัยบูเช็คเทียนมีหัวนมด้วย ตอนนี้หัวนมไม่มีแล้วเขาสร้างเป็นป้อม แต่ไปดูรูปถ่ายสมัยโบราณนะมันจะมีหัวนม อันนั้นก็ประหลาดแล้วมันก็มีน้ำวิ่งด้านข้างอ้อมน้ำเป็นน้ำฝั่งเสือด้วยนะ อ้อมเลาะภูเขาไป อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงเป็นใหญ่เนี่ย character ของที่แต่ละที่มันมี story เหมือนเราไปปานแถวปานปานใครอยู่ปาน จะมีภูเขาลิง เคยเห็นไหม มันจะมีภูเขาลูกหนึ่งที่มันมีดินถล่มแล้ว มันจะเป็นแดงๆถ้าเวลามองไปอยู่แถวปากน้ำนะมองไปแล้วมันจะเห็นภูเขาลูกนั้นนะเป็นหน้าลิงเลย นั่นก็เป็นอาถรรพ์เหมือนกัน บ้านนั้นฮวงจุ้ยก็ไม่ค่อยดี อาจารย์ให้แก้เลยเอากล้วยไปตั้ง จริงๆ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ขายขนมดีมากเขาทำขนมขาย โอ้มันก็มีเรื่องแปลกๆเยอะ นะ ภูเขาลิง ภูเขาจระเข้ก็มีภูเขาสิงโตก็มีเยอะภูเขาช้างอันนี้คือรูปแบบของชัยภูมิที่มันเป็นลักษณะพิเศษอันนี้พวกนี้ต้องเรียน ต้องเคยเห็นต้องเดินทางเยอะๆเวลาอาจารย์พาไป เมืองนอกอาจารย์พาไป survey เนี่ยอาจารย์ก็จะพาพวกเราไปดูนะอย่าง13สุสานกษัตริย์ ของปักกิ่งอันนั้นสมัยสุสานราชวงศ์หมิง อาจารย์ก็พาไปดู สุสานราชวงศ์ชิง อาจารย์ก็พาไป แต่ว่า2 ปีแล้วไม่ได้ไปไหนเลยหงอย เดี๋ยวเราหมดโควิดก่อนค่อยไปเที่ยวกันลูกศิษย์รุ่นใหม่ยังไม่เคยไปเที่ยวกับอาจารย์ ไปเที่ยวอาจารย์สนุกดีนะ อ่ะทีนี้เรากลับมาพอพื้นที่เนี่ยมันเป็นลักษณะพิเศษตอนที่อาจารย์มาตรวจมาเจอมันครั้งแรกเนี่ย มันก็มีแพะ อาจารย์เขาเลยเรียกพื้นที่นี้ว่าแพะหยาง คือข้างในเนี่ยมันจะมีแพะพวกนี้มันเป็นแพะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาจะเลี้ยงไว้ แบบปล่อยมันแต่ว่ามันก็จะมีแนวรั้วคาร์บอยคล้ายๆอย่างเงี้ยล้อม มันก็จะมีฝูงแพะอยู่กลุ่มหนึ่งมันอยู่ตรงเนี้ยมันไปไหน ตอนนั้นพออาจารย์เห็นอาจารย์เขาก็มา survey แล้วก็ซื้อไว้แล้วก็ให้ชาวบ้านเขาอยู่ยังไม่ได้ใช้อะไรก็เก็บไว้เฉย เคยก็มียกให้ลูกศิษย์เหมือนกันนะแต่ว่าก็ อยู่วาสนาอาจารย์บอกแล้วว่าให้ครั้งสองครั้งบางทีไม่รอละ ถ้าทักหนึ่งสองโอเคหมดก็ ถือว่าไม่ใช่ก็แล้วแต่บางทีก็พูดไปลอยๆ ใครอยากได้ของแกก็ มีจังหวะ ถูกก็ได้ไป นะอันนี้คือลักษณะพื้นที่อ่ะทีนี้พอมันเกี่ยวกับเรื่องแพะหยางในความหมายของแพะเนี่ย แพะภาษาจีนมันเรียกหยาง หยางคือความรุ่งเรือง นะ อันนี้เขาเรียกว่าปลาหยางเหมือนที่ป้ายที่อาจารย์เขียนนะแพะ8ตัวก็เป็นรูปแบบของพลังที่เกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรือง มี8เส้นทาง วิ่งมารวมกันในทิศทางที่เป็นที่อาจารย์เรียกว่าฟ้าดินบรรจบ นะก็คืออยู่ได้ตลอดกาลนั่นแหละเป็นฟ้าดินบรรจบ และองค์ประกอบที่ท่านอาจารย์ทำประตูเนี้ยที่ออกแบบให้มันเป็นสีแดงให้มันเป็น5พญามังกรเพราะว่าต้องการ control สภาพแวดล้อมทั้งหมดให้มันเป็น5ธาตุนะ ก็มีดินนะดินนะปกติอยู่แล้วโลดินก็คือแพะก็เป็นดินเหมือนกันนะแพะเป็นธาตุดิน โลหะก็คือทรงโค้งๆของเนิน นะน้ำเนี่ยตรงนี้มีออนเซ็นเนี่ยมีหยินหยางน้ำร้อนน้ำเย็น นะ ดินโลหะน้ำใช่ไหมต้นไม้หนึ่งสัญลักษณ์ของต้นไม้คือต้นนั้น ต้นนั้นต้นเก่าแก่ต้นมะขาม นะแล้วก็อันนี้คือสัญลักษณ์ของไฟ เนี่ยเวลาอาจารย์เขาออกแบบคล้ายๆกับเมื่อวานที่พี่ลำพาไปดู UFO ที่มีเสา5ธาตุ จริงๆตัวแพทเทิร์นทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นโลหะที่เป็นเทียนฐาน นะสัญลักษณ์ของ วงกลมที่เป็นข้างบน เป็นธาตุโลหะ พื้นเป็นธาตุสี่เหลี่ยมเป็นธาตุดิน นะ มีศาลาบนช่างที่เป็นไม้มีต้นไม้น้ำตรงนั้นก็เป็น5ธาตุเหมือนกันส่วนใหญ่อาจารย์เวลาเขาออกแบบเขาจะพยายามเอาทุกอย่างให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติ นะ อันนี้ก็คือรูปแบบ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นพื้นที่ ที่เป็นลักษณะพิเศษอันนี้จะต้องเรียนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยมันจะได้เข้าใจว่า มันไม่ได้มีแค่กฎตายตัวมันมีบางอย่างที่มันเป็น character พิเศษ นะ พื้นที่นี้ก็เลย จะถูกใช้ โดยแผนดั้งเดิมแล้วมันจะกลายเป็นโรงแรม เป็นที่พักของพวกเรานะเวลามาก็จะพักส่วนนี้ก็จะเป็นญี่ปุ่น แล้วก็มีออนเซ็นให้แช่แต่ว่าช่วงนี้ชั่วคราวใช้ วันเกิดท่านอาจารย์ก็จะให้กางเต็นท์ไปก่อน ส่วนบนนั้นจะเป็นโอเลี้ยงลอยฟ้าส้มตำกับโอเลี้ยงยังอยู่ แต่ร้านโอเลี้ยงจะอยู่ข้างบนแล้วจะส่ง สลิงมา รับไม่ทันอด เดี๋ยวส่งเราห้อยฟีบมาปุ๊บรับโอเลี้ยงไม่ทันอดกิน จริง เดี๋ยวไปรอดู แต่แล้วเขาเด็กเล่นได้ด้วยนะอาจารย์เขาทำให้เด็กเล่นเด็กปีนเล่นแต่เนื่องจากว่ามันแข็งแรงแล้วมันดูสวยงามมากเลยเราก็เลยทำกิจกรรมเพิ่มเติม ไปชงโอเลี้ยงลอยฟ้าเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องสนุก นะพื้นที่นี้ก็จะต่อเนื่องไปนั่นแหละเดี๋ยวมันก็จะเชื่อมถ้าใครเดินมาถูกเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อไปที่ jungle นะ ไป jungle มีสระน้ำเลข8ออกไปที่ glass house แต่ที่ glass house เห็นไหมมีหลังคาเคลื่อนที่ได้นะ ใช่ไหมร้อนก็ปิดใช่ไหมพอ อากาศดีๆมันก็เปิดออก มันจะมีหลังคาใหม่แล้วนะไม่รู้ใครยังไม่ได้ไปดูอาจารย์เขาเป็นห่วงกลัวว่าร้อน เดี๋ยวตรงปีกจักรจันทร์เขาก็จะทำไว้เหมือนกัน ตรงที่เรานั่งกินข้าวกัน ถ้าอากาศดีๆมันก็จะเปิดออกโล่งๆใช่ไหมเวลาร้อนๆมันก็จะปิด กลายเป็นห้องอาหารใหญ่ๆนะ อันนี้ก็เตรียมไว้ให้พวกเราตอนวันเกิดท่านอาจารย์ เดี๋ยวเราไปเรียนพื้นฐานการใช้ตำแหน่งต่างๆในบ้าน นะ ที่บ้านวัวนะเดี๋ยวนี้เวลาออกเราเดินทางนี้ไปเราออกไปทางประตูเศรษฐี เราเข้าประตูอำนาจแล้วเราไปออกประตูเศรษฐีกัน แต่แล้วเดินย้อนกลับไปรถมันเข้ามาไม่ได้ต้องเดินไปขึ้นรถ นี่ดูอารยะถาปัตย์อาจารย์นี่ยังเป็นทางโค้งเลยนะ แล้วที่เข็นวีลแชร์ไม่ใช่นู่นไงที่เข็นวีลแชร์นะเขากำลังทำนี่นะ เห็นไหมเอ๊ะมันยังโค้งเลยเขาไม่ทำเป็นเส้นตรง
เข้าไปค่ะ
คนแก่เยอะใช่อาจารย์เห็นแล้วไม่ไหว เข็นเงินบานเลย
หายไปหมดแล้วบ้านตรงนี้
หายทุบทิ้งหมดแล้ว
ใช่ค่ะ อ๋อนี่ไงเปลี่ยน อ้าวมีเอ็กโค
เอา ไปโดนอะไรมันวะเนี่ย
เอ็กโคเลย
เลอ
อ่ะประตูนี้
นี่เรายืนวัดตรงนี้มันจะเป็น13องศา เรียกประตูเงินทอง
อ้าวอยู่ๆทำไมมันกล้อง ทำไมต้องเอ็กโคด้วยเนี่ย
มันไปโดน ฮัลโหล ทดสอบ อ่ะไม่เป็นไรระวังนะระวังค่อยๆลง เดี๋ยวบอกเขาแล้วกูจะตกเองใช่ไหมเนี่ย ยืนวัดตรงนี้เลยวัดตรงๆเลยนะ เนี่ยมันจะเป็นแนวนี้13 องศา คือพื้นที่ใหญ่กับบ้านเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ คือมาเรียนใหม่ๆเราอาจจะสับสนนะ อันนี้มันคือเส้นทางเข้าของพลัง นะแต่ว่าเวลาถ้าเราวัดประตูที่บ้านเราเนี่ยว่าประตูบ้านเราอยู่ตำแหน่งดีหรือไม่ดีเนี่ย มันจะต้องวัดจากกลางบ้านมันไม่เหมือนกัน วิธีวัดในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมัน มีสองแบบหนึ่งคือวัดทิศทางการมาของพลัง นะสองคือวัดตำแหน่งถ้าวัดจากตำแหน่งมันต้องมีจุดที่เรายืนวัด เราจะวัดหาอะไรสมมติเราหาประตูเราต้องมีจุดกลางบ้านยืนวัด ประตูอยู่ทิศไหนห้องน้ำอยู่ทิศไหนห้องนอนอยู่ทิศไหนอันนั้นต้องยืนวัดจากจุดศูนย์กลาง แต่ถ้าอันนี้เราวัดตำแหน่งของเส้นทางพลังที่มันวิ่งเข้า นะอันนี้มันจะลึกซึ้งลงไปอีกขั้นหนึ่งพอสมมติถ้าประตูนั้นมันเป็นมงคลสำหรับเราแต่พอเราเดินเข้าไปปุ๊บทิศทางที่เราไปเนี่ยมันไปทางทิศไหนก่อน ใช่ไหมถ้ามันได้ทิศทางที่เป็นมงคลต่อเนื่องความเป็นมงคลมันก็จะไปต่อเรื่อยๆแต่อันนี้มันเป็นทิศทางของพลังที่เข้าพลังที่มันเข้าผ่านประตูเนี้ย มันเป็นทิศทางที่13องศามันเป็นทิศทางของเรื่องการเงินเป็นหลัก ส่วนพลังที่มันเข้าจากประตูพญามังกรห้าพญามังกรคือพลังที่เกี่ยวกับเรื่องอำนาจและก็ฟ้าดินบรรจบ มันก็จะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะอันนี้มันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอย่างประตูมันอยู่ที่ไหนแล้วไปดูบ้านวัวกันจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นไปค่อยๆเดินไป อ่ะเดี๋ยวปิดก่อนแล้วเจอกันที่บ้านวัว
เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็น แล้วเราจะ
ไม่ไป
อัดรายการโววายไว้ค่ะ
โอเค เจอกันช่วงเย็น